เมื่อวานนี้ทางด้านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินก็ไปเป็นประธานการประชุมร่วมกับ 8 สายการบิน เพื่อรับฟังข้อเสนอแนะและแนวทางเกี่ยวกับด้านการบินเพื่อยกระดับการท่องเที่ยวไทยนะครับก็ไปพูดคุยกับทางด้านตัวแทนสายการบินต่างๆทั้งหมด 8 สายการบินด้วยกัน ข้อสรุปในเบื้องต้นเสียงสะท้อนที่ทางผู้ประกอบการด้านการบินสะท้อนกลับมาที่รัฐบาลชุดใหม่ก็คือ 1 อยากจะให้เพิ่มจำนวนเที่ยวบินให้ทันกับฤดูการท่องเที่ยวที่กำลังจะมาถึงในช่วงปลายปีที่เป็นไฮซีซั่น 2 เพิ่มศักยภาพของเครื่องบินให้ทันสมัยรองรับการปรับเที่ยวบินที่เพิ่มขึ้น 3 เพิ่มโอกาสผลักดันนักท่องเที่ยวในตลาดขนาดใหญ่ให้มากขึ้นกว่าเดิมก็คือดึงดูดนักท่องเที่ยวที่เป็นตลาดกลุ่มใหญ่และมีศักยภาพ 4 ก็คือเพิ่มจำนวนเครื่องบินให้เหมาะสมกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงเวลานี้ นอกจากนั้นนะครับนโยบายฟรีวีซ่าสำหรับบางประเทศที่มีศักยภาพก็มีเสียงขานรับที่ดีที่เห็นด้วยว่าควรจะต้องเร่งดำเนินการในเรื่องนี้ทันทีนะครับอย่างเช่นประเทศจีนที่อาจจะมีความร่วมมือบางอย่างแล้วก็การยกเว้นวีซ่าบางประเภท
ค่ะ